สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับรายการ พระบ้านทั่วไทย EP ที่ 38 นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร 0969026829 ID ไลน์ 0967240203 มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ สนใจติดต่อแอดไลน์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการแรกองค์แรกนะครับ สนใจรายการไหนนะครับ สามารถโทรมาสั่งกับทางเพจมรดกพระเครื่องได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่ๆนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการแรกนะครับ วันนี้นะครับ เป็นพระสมเด็จอันนี้เป็นของหลวงปู่นาคนะครับพี่ นะครับอันนี้เป็นของหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ ปีพ.ศ. 2485 นะครับ เป็นยุคต้นนะครับพี่องค์นี้ นะครับ เนื้อหาเก่านะครับ เป็นมวลสาร ของสมเด็จโตนะครับ องค์นี้นะครับนี่สวยๆเลยพี่ๆ นี่ครับเก่าๆเลยนะพี่นะ นี่ครับ มีรอยบิ่นนิดนึงนะครับ องค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ FC นะครับ500นะครับ องค์นี้นะครับ รายการแรกนะครับ ต่อมารายการที่2ครับ เป็นรูปหล่อหลวงปู่นาคสมเด็จโตนะครับ หลวงปู่นาคสร้างนะครับ นี่นะครับองค์นี้นะครับ มีหมายเลขนะครับ656นะครับ นี่ครับองค์นี้นะครับแบ่งปัน500นะครับแบ่งปัน500นะครับ องค์ต่อมานะครับ เป็นพระวัดปากน้ำรุ่นแรกนะครับ องค์นี้นะครับพระวัดปากน้ำรุ่นแรกนะครับ องค์นี้นะครับ นี่ครับ ปากน้ำรุ่นแรกนะครับ องค์นี้ สวยมากเลยครับพี่องค์นี้ครับ นะครับ500ครับพี่องค์นี้นะผมแบ่งปัน500นะครับ องค์ต่อมานะครับ เป็น สมเด็จกุวัดใหม่ปากบางนะครับนะสมเด็จกุวัดใหม่ปากบาง นี่ครับ เป็นพระสมเด็จที่สมเด็จโตท่านสร้างนะครับ นะครับตอนนี้โอ้โหคนเล่นเยอะมากครับพี่นะคนเช่าหากันเยอะมากนะครับ นี่ครับ นี่ครับสมเด็จกุวัดใหม่ปากบางครับพี่องค์นี้นะครับ นี่ครับพิมพ์ใหญ่ด้วยครับ นี่ครับพิมพ์ใหญ่ด้วยครับสมเด็จวัดใหม่ปากบางครับ นะครับ500นะครับ องค์ถัดมานะครับเป็น พระผงกระดูกวัดโพนะครับ พระผงกระดูกวัดโพนะครับ นี่ครับ นี่ครับฟังเพลงเพราะๆกันนะครับนะ นี่ครับ500นะครับวัดโพ500นะครับ พ่อปานนะครับองค์นี้พ่อปานนะพี่นะ พ่อปานพิมพ์ขี่คุดนะครับกุคุสลอดนะครับ องค์นี้กุคุสลอดนะครับ นี่ครับกุคุสลอดนะครับพี่พ่อปานนะครับ สวยเดิมเลยครับ พ่อปานคุสลอดแบ่งปัน500ครับ เดิมๆบ้านๆเลยนะครับ องค์ถัดมานะครับเป็นพระ กุ วัดเงินนะครับวัดเงินคลองเตยนะครับ นี่ครับเป็นเนื้อผงใบลานนะครับ เนื้อผงใบลานนะครับ สวยเดิมนะครับองค์นี้นะครับแบ่งปัน500นะครับ องค์ต่อมานะครับองค์นี้ครับเก่าๆบ้านๆนะครับองค์นี้เป็น พระผงหลวงปู่สุขวัดโพทรายทองนะครับจังหวัด น่าจะบุรีรัมย์นะครับ หลวงปู่สุขวัดโพทรายทองนะครับเป็นเนื้อผง มวลสารนะครับ นี่ครับเก่าๆบ้านๆเลยนะครับ นี่ครับพระผงหลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะครับแบ่งปัน500นะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับ นี่ครับ เนื้อเป็นตามุ้งเลยนะครับ มีคราบลักมาด้วยนะครับ นี่ครับแบ่งปัน500นะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นรูปหล่อ5ชายนะครับ องค์นี้เก่าบ้านๆเลยนะครับเป็นพิมพ์5ชายนะครับนี่พิมพ์ขี้ตา5ชายครับ สนิมเขียวขึ้นเลยครับ นี่ครับ นะครับแบ่งปัน500นะครับ รายการต่อมานะครับเป็นรูปหล่อนะครับ พิมพ์นิยมนะครับพิมพ์นิยม นี่นะครับพิมพ์นิยมวัดบางคลานนะครับ
โทรหาแน่เด้อ กดเบอร์ที่อ้ายเฝ้าจำ มีผู้อยู่นำย้านอ้ายทำเป็นลืมเวลา มีเรื่องอยากถามเก็บไว้นานย้านใจอ่อนล้า เอาไว้บัดอ้ายโทรหา ค่อยปรึกษากันสอง
นะครับแบ่งปัน500นะครับ องค์ต่อมานะครับพิมพ์นิยมองค์ที่2นะครับ โอ้โหเนื้อเป็นตามุ้งเลยครับ นี่ครับดูครับเนื้อเป็นตามุ้งเลยนะพี่นะสาขึ้นเลยครับ ครับองค์นี้นะครับ500นะครับ รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญหล่อ หลวงพ่อขำวัดโพเตี้ยนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เก่าๆบ้านๆเลยครับ
อ้ายบ่ฮักก็บ่ต้องหนักใจ ดอก อยากยอมขอเพียงอ้ายบอก
พระสวยเพลงเพราะนะครับวันนี้
ปากบอกสงสารแต่ใจนั้นอ้ายหาทางไป ข่าวลือเรื่องอ้ายมีมา
นี่ครับแบ่งปัน500นะครับ
แต่ใจ
ส่วนเนื้อนวะหลวงปู่ทวดนะครับ
เอ่ยคำลาก็บ่ต้อง
เนื้อนวะหลวงปู่ทวดนะครับมีคราบเบ้าแดงๆเลยครับ
ให้อ้าย
สวยมากครับองค์นี้สวยเลยครับสมบูรณ์
บอกลา
เนื้อนวะโลหะนะครับปี05นะครับ องค์นี้แบ่งปัน 1,000 บาทนะครับแบ่งปัน 1,000 นะครับ องค์นี้นะครับเป็น พระพุทธชินราชหล่อโบราณนะครับวัดสุทัศน์นะครับ สภาพแบบใช้มานะครับ แต่มีรอยจานนะครับ มีรอยจานนะครับ นี่ครับ มีรอยจานนะครับด้านหลังนี้นะครับเข้มขังเลยครับ นะครับแบ่งปัน500นะครับ ส่วนเต่าหลวงพ่อเงินองค์นี้นะครับนี่โอ้โหเก่าปึ๊กเลยครับพี่ นี่ครับ เนื้อเป็นเกล็ดกระดี่เลยครับพี่ นี่ครับ สวยมากเลยครับเนื้อเป็นเกล็ดกระดี่เลยพี่ นี่ครับเป็นตามุ้งเป็นเกล็ดกระดี่เลยครับเห็นไหม บ้านๆเลยนะครับองค์นี้เอา 1,000 นะครับองค์นี้ขอ 1,000 นะครับ แล้วก็เนี่ยบ้านๆเลยหลวงรูปหล่อพิมพ์ หน้าหมูนะครับเขาเรียกว่ารูปหล่อพิมพ์หน้าหมูหลวงพ่อเขียนนะครับ หลวงพ่อเขียนนะครับดูครับคราบขี้เบ้าเดิมๆเลยครับพี่เนี่ยบ้านๆเลยนะครับ ดูครับคราบเบ้าเดิมๆเลยครับ นี่ครับดูครับ ช่อใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับองค์นี้นะครับเอา 1,000 นะครับขอ 1,000 นะครับองค์นี้นะ แล้วก็ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมนะครับเป็นตะกรุดมงคลโสรสนะครับ ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยม วัดหนังนะครับ เรียกตะกรุดมงคลโสรสนะครับ ดอกนี้เอา 1,000 นะครับ แล้วก็เหรียญนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพิษวัดขมังนะครับ500นะครับ แล้วก็เป็น เตารีดนะครับเตารีดหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ
ความลำบาก มาเป็นของฝากหัวใจ ให้รักสับสน
เนี่ยครับโอ้โหเก่ามากเลยครับ
ชนเรื่อยไป ช่างเถอะชีวิต ไม่คิดเรียกร้องจากใคร ขอสิทธิ์แค่เพียงร้องไห้ ระบายความช้ำบางประเบา
เนี่ยครับโอ้โหดูครับ500นะครับ ต่อมาครับอันนี้เป็นเหรียญเงินนะครับหนุมาน เหรียญนี้เป็นเนื้อเงินนะครับหนุมานนะครับหลวงพ่อสุนวัดสารกุลนะครับ
ชีวิต ฟ้าลิขิตหรือกรรม แต่ปางไหน
เรียกเงินลงยานะครับ
เติมสาวบาง
เหรียญนี้ขอ 1,000 บาทนะครับเนื้อเงินนะพี่นะเอา 1,000 พอนะครับ วันนั้นลงไปแล้วนะนี่หลวงพ่อกันครับเดี๋ยววันนี้มา แบ่งปันราคาใหม่นะครับนะ เหรียญเนื้อเงินหลวงพ่อกันวัดพญาตินะครับเงินลงยานะครับ รุ่นแรกนะครับ
ไม่นำพา ก่อนเข้ามาเสี่ยงดวง ในเมืองไกล งานรายได้สูงสุด
นี่ครับเอา 4,000 นะครับเอา 4,000 นะครับ องค์นี้นะครับเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดหนังนะครับ เนื้อเมฆพัดนะครับ
ค่าไฟ ไม่ชนเตือนหวังมีเพื่อนพึ่งพา หายากไหน ได้พบคนที่รู้ใจ หาใครเหมือน คบหาเป็นคู่รัก ไม่ถึงเดือนก็ถูกเตือนว่าถูกเมียเข้ามาตามต้องหอบ
นี่ครับเอา500ครับองค์นี้ครับ เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินครับ
ต้องหอบช้ำหนีงานเพื่อ
นี่ครับ เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ เอา500ครับพี่เดิมๆเลยนะ องค์ต่อมานะครับเป็นสมเด็จนะครับ เนื้อทองระฆังนะครับเนื้อทองระฆัง
ได้ยินหมอลำล้วนพร่ำตาม
เนื้อทองระฆังหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ
สุดแสนเววา เมื่อมาพักอยู่เมืองไกล
เอา500นะครับ องค์สุดท้ายนะครับ เป็นเหรียญ หลวงพ่อเที่ยงนะครับ หลวงพ่อเที่ยง
เพราะความจน จึงทำให้คนไกลถิ่น น้องน้อยบอยบินหากินไกล
นี่ครับ เอา500ครับ สนใจองค์ไหนโทรหาผมได้เลยนะครับ พี่ๆครับ เบอร์โทร 0969026829 ID Line 0967240203 มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ สนใจติดต่อแอดไลน์ได้เลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาพี่ๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ